สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้พบบ่าวลำปางตามข่าวมาให้กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเงินอ้อยเบื้องสุดท้ายและก็ราคาอ้อยเบื้องต้นและก็วันเปิดหีบอ้อยและก็เงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนั่นเองครับที่หลายๆคนก็ใจจดใจจ่อรอคอยกันนั่นเองครับและที่ได้แน่ๆก็คือตอนนี้เป็นเงินปันผลจ่ายสำหรับเงินอ้อยขั้นสุดท้ายในรอบที่สองนั่นเองครับไปดูกันว่าบริษัทอะไรที่จะจ่ายให้ในครั้งนี้เป็นรอบที่สองและวันอะไรนั่นเองครับก่อนไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คือ เรื่องเงินอ้อยเบื้องสุดท้ายนั้นก็ไม่มีอะไรมากก็เหลือแค่ต่อรองที่จะหักเข้ากองทุนว่าจะหักเข้ากี่บาทแล้วก็จะอนุมัติตัวเลขได้เมื่ออนุมัติตัวเลขได้ก็จะแจ้งให้โรงงานสำรองจ่ายให้พี่น้องเกษตรเกษตรกรชาวไร่อ้อยทันทีนั่นเองครับสำหรับเงินช่วยเหลือตัดอ้อยสดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนั้นก็มีติดประเด็นบ้างอีกเล็กน้อยเท่านั้นก็จะพร้อมที่จะเสนอเข้าครม.ก็อย่างไรก็ต้องช้าหน่อยพี่น้องเกษตรกรก็คงเข้าใจนะครับว่าเปลี่ยนรัฐบาลใหม่นั่นเองครับสำหรับเงินราคา สำหรับราคาอ้อยเบื้องต้นของปีนี้ก็คือต้องรอเรื่องขึ้นราคาน้ำตาลตอนนี้พูดคุยกันให้ครบจบประเด็นเป็นที่เรียบร้อยถึงจะมาประชาพิจารณ์แล้วส่งให้กอน.ฟันธงกันอีกทีว่าวันเปิดหีบอ้อยต้องรอคำสั่งจากส่วนกลางว่าจะอนุญาตให้เปิดหีบ หีบได้นับจากวันที่เท่าไหร่ก่อนถึงจะสามารถประกาศวันเปิดหีบอ้อยได้อย่างไรพี่น้องก็ต้องรอกันไปก่อนนั่นเองครับและอีกเรื่องก็เป็นเรื่องสุดท้ายก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกร นั่นเองครับเพราะว่าบริษัทไทยรุ่งเรืองคอร์ปอเรชั่นจำกัด หรือโรงงานน้ำตาลลินบ้านไร่นั่นเองครับก็จะมีการสำรองจ่ายเงินปันผลอ้อยขั้นสุดท้ายรอบที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก นั่นเองครับในอัตราตันละ สี่สิบ บาทจะจ่ายให้ในวันอังคารที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้โดยโอนเข้าบัญชีค่าอ้อยสรุปรายละเอียดสำรองจ่ายเงินที่ผ่านมาก็คือรอบที่หนึ่งก็จ่ายไปแล้วในตันตันละ ห้าสิบ บาทในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาครั้งนี้เป็นรอบที่สองจ่ายตันละ สี่สิบ บาทในวันที่ สิบสี่ นี้นี่เองครับก็รวมสำรองจ่ายไปทั้งหมดก็ เก้าสิบ บาทต่อตันนั่นเองครับสำหรับใครที่รอก็ตอนนี้ก็รอลุ้นกันเลยสำหรับลินบ้านไร่นั่นเองครับความคืบหน้าจะมีอะไรเพิ่มเติมมาอีกเดี๋ยวผมก็จะมารายงานให้กับพี่น้องเกษตรกร ชาวไร่อ้อยรับทราบกันต่อไปนั่นเองครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม